I got a bottle of Patron and some Lysol. Two red devil looking.
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Manchester United Story สวัสดีครับพบกับสรุปข่าว Manchester United เราเริ่มต้นกันที่เอริกเทนฮากผลักดันขายซานโชวันที่จะทำลายบรรยากาศในทีม Manchester United เตรียมตัวแล้วนะครับที่จะปล่อยตัวเจดอนซานโชในเดือนมกราคมนี้หากปีกทีมชาติอังกฤษยังคงปฏิเสธที่จะขอโทษเอริกเทนฮากตามรายงานล่าสุดของ Daily Mail เอริกเทนฮากยืนหยัดในเจตนารมณ์ของตัวเองโดยการที่ซานโชถูกสั่งแยกซ้อมจากทีมชุดใหญ่ตั้งแต่โพสต์ตอบโต้ผู้จัดการทีมและยังโดนสั่งห้ามไม่ให้ใช้สิ่งอำนวยความสะดวกของทีมชุดใหญ่ทั้งหมดอีกด้วยผลงานที่ไม่ได้มาตรฐานในการฝึกซ้อมและการเดินทางมาซ้อมสายอยู่บ่อยๆของซานโชนั้นทำให้เอริกเทนฮากกังวลว่าอาจจะส่งผลกระทบกับเพื่อนร่วมทีมคนอื่นๆด้วยโดยจะมองว่าถ้าหากไม่ลงโทษจะเป็น2มาตรฐานนะครับสำหรับเจดอนซานโชและอาจจะทำให้นักเตะคนอื่นทำตามแม้ว่าเรื่องราวดังกล่าวจะถูกปฏิเสธโดยแหล่งข่าวที่ใกล้ชิดกับปีกชาวอังกฤษก็ตามโดยเอริกเทนฮากเชื่อว่าทัศนคติของลูกทีมคนอื่นๆในการฝึกซ้อมนั้นดูดีขึ้นนับตั้งแต่ไม่มีซานโชอยู่ในการฝึกซ้อมด้วยอย่างไรก็ตามจนถึงตอนนี้ดาวเตะวัย 23 ปีก็ยังไม่ยอมออกมาขอโทษเฮดโค้ชชาวดัตช์แต่อย่างใดซึ่งนั่นทำให้อนาคตของการค้าแข้งในถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดของเขาลิบหลีเต็มทีแล้วโดยก่อนหน้านี้มีรายงานว่าทีมม้าลายจูเวนตุสอาจจะยื่นข้อเสนอขอยืมตัวเจดอนซานโชในเดือนมกราคมนี้โดยมีออปชั่นซื้อขาดหลังจากจบฤดูกาลถ้ามีปัญหามากก็น่าจะต้องขายนะครับสำหรับเจดอนซานโชเพราะดูแล้วทัศนคติน่าจะเข้ากับทีมปีศาจแดงไม่ได้ไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับยักษ์เด่นงงใจเอริกเทนฮากเคยคิดขายแม็กโทปีเตอร์ชไมเคิลตั้งคำถามถึงเอริกเทนฮากที่เคยคิดจะขายสกอตแม็กโทมิเนเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาหลังจากกองกลางชาวสกอตแลนด์เพิ่งเหมา2ประตูช่วยแมนยูไนเต็ดพลิกชนะเบรนท์ฟอร์ดได้2-1โดยทีมปีศาจแดงรอดพ้นจากความพ่ายแพ้แบบหวุดหวิดนะครับก่อนได้แม็กโทมิเนลงมาเป็น super sub ยิง2ตุงในช่วงทดเจ็บเอาชนะเบรนท์ฟอร์ดเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานี้ได้อย่างไรก็ตามนะครับดาวเตะวัย 26 ปีอาจไม่ได้เป็นฮีโร่ของเขาหากถูกขายออกจากทีมก่อนในตลาดนักเตะที่ผ่านมาซึ่งนั่นเป็นสิ่งที่ชไมเคิลไม่แฮปปี้นะเขามีความสามารถในการทำประตูผมไม่เข้าใจว่าโค้ชกำลังทำอะไรอยู่สกอตแม็กโทมิเนมักมีข่าวว่าทีมพร้อมขายทุกซัมเมอร์และผมไม่เข้าใจเลยชไมเคิลกล่าวเขาเป็นนักเตะที่น่าทึ่งคุณต้องการนักเตะสารพัดประโยชน์คุณต้องการนักเตะที่สามารถเล่นได้หลากหลายตำแหน่งซึ่งสามารถลุกมาจากม้านั่งสำรองและเปลี่ยนทิศทางของเกมได้และแน่นอนว่าสกอตแม็กโทมิเนคือหนึ่งในนั้นคุณดึงผู้เล่นเข้ามาร่วมทีมแล้วก็จับเขานั่งสำรองพร้อมเครื่องหมายคำถามว่าทำไมนักเตะแบบนี้ถึงต้องเป็นตัวสำรองปีเตอร์ชไมเคิลกล่าว สำหรับประเด็นของสกอตแม็กโทมิเนส่วนตัวแอดมินคิดว่ายังใช้ไม่ถูกจุดนะครับ เพราะด้วยรูปร่างที่ใหญ่อาจจะเหมาะกับมิดฟิลด์ตัวรับ แต่ดูแล้วเจ้าตัวไม่ค่อยชอบที่จะเล่นมิดฟิลด์ตัวรับสักเท่าไหร่นะครับ ถ้าดันขึ้นไปเล่นหน้าต่ำอาจจะมีประโยชน์มากขึ้นก็ได้นะครับสำหรับสกอตแม็กโทมิเนแล้วเพื่อนๆพี่ๆแฟนปีศาจแดงล่ะครับคิดว่าอย่างไร ลองคอมเมนต์มาคุยกันดูนะครับสำหรับประเด็นของสกอตแม็กโทมิเนไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับ ตามนี้เลย ซาฮาแนะผีสกิดเซนเดเคอาเข้าร่วมทีมตลาดมกราคมนี้ หากอยากกลับไปติดท็อป 4 อีกครั้ง หลุยส์ซาฮาแนะนำให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกลับไปเจรจากับอดีตนายประตูอย่างดาบิดเดเคอาในช่วงเปิดตลาดนักเตะรอบ 2 นี้ โดยมองว่าดาบิดเดเคอาเป็นตัวเลือกที่น่าจะพาปีศาจแดงกลับไปลุ้นพื้นที่ท็อป 4 ในพรีเมียร์ลีกได้อีกครั้งในครึ่งหลังของฤดูกาลนี้ได้ หลังจากที่อังเดโอนาน่าย้ายมาเล่นในลังโอลด์แทฟฟอร์ดก็ทำผลงานได้อย่างน่าผิดหวังนะครับ โดยตัวเขาเสียไปแล้วถึง 19 ประตูจากการลงสนาม 11 นัด และจากการที่โอนาน่าทำผิดพลาดหลายครั้งจนทำให้โดนตั้งคำถามว่าจะทำให้ปีศาจแดงไม่สามารถประสบความสำเร็จได้ในฤดูกาลนี้ และในซีซั่นนี้ทีมปีศาจแดงจะหลุดจากอันดับท็อป 5 ซึ่งอังเดโอนาน่านายทวารปีศาจแดงที่มีจังหวะเหวออย่างต่อเนื่อง รวมถึงในเกมล่าสุดที่พลาดประตูให้กับเบรนท์ฟอร์ด แต่ยังดีที่สกอตแม็กโทมิเนช่วยยิง 2 ประตูให้ทีมพลิกกลับมาชนะได้ อย่างไรก็ตามนะครับซาฮายืนยันว่าดาบิดเดเคอาคือคนที่เหมาะสมกับยูไนเต็ดแล้ว โดยทางหลุยส์ซาฮากล่าวผ่านรายการสปอร์ตมันเดย์ไนท์เผยว่า ทีมปีศาจแดงตอนนี้สูญเสียความมั่นใจในตัวผู้รักษาประตูชาวแคเมรูน ค่าเฉลี่ยของโอนาน่าเสียเกือบ 2 ประตูต่อเกมในสีเสื้อยูไนเต็ดหลังจากที่ได้ดูผลงานของเขามาพอสมควรแล้ว ถามว่าเขาใช้เท้าดีกว่าดาบิดเดเคอาหรือไม่ ผมยังไม่เห็นอะไรแบบนั้นนะ แต่ผมอยากให้เขาสนใจในการป้องกันประตูมากกว่านะ ผมว่าเขามีจังหวะผิดพลาดมากเกินไปแล้ว แทนที่จะย้ายมาทำให้แมนยูไนเต็ดสร้างเกมจากแดนหลังได้กลับกลายเป็นว่าโอนาน่ากำลังกลายเป็นตัวปัญหาของสโมสร และทำให้กองเชียร์ของโรงละครแห่งความฝันคิดถึงดาบิดเดเคอาร์มากขึ้นทุกที อย่างไรก็ตามอังเดโอนาน่ากลับไม่สามารถทดแทนดาบิดเดเคอาร์ได้ เนื่องจากทำผลงานได้อย่างน่าผิดหวังจนเสียไปถึง 19 ประตู จากการลงเฝ้าเสาแค่ 11 นัดแรก จนความมั่นใจสูญเสียแทบไม่เหลือแล้ว และมีกระแสข่าวให้เริ่ม drop เรียกสติโอนาน่าบ้างแล้ว รวมถึงประเด็นที่เอริกเทนฮากถูกตำหนิว่านี่อาจจะเป็นการตัดสินใจที่ผิดมหันต์ผมคิดว่าแมนยูไนเต็ดต้องเปลี่ยนแปลง โดยกลับไปเซ็นสัญญากับดาบิดเดเคอาร์มาร่วมทีมในตลาดหน้าหนาวนี้ เนื่องจากเขายังว่างอยู่ ถ้าปีศาจแดงยังอยากติดท็อป 4 นะ หลุยส์ซาฮากล่าวสำหรับประเด็นของหลุยส์ซาฮาที่แนะนำให้ไปดึงดาบิดเดเคอาร์กลับคืนมาสู่ทีม เพื่อนๆพี่ๆแฟนปีศาจแดงล่ะครับคิดว่าอย่างไร ควรหรือไม่ลองแสดงความคิดเห็นโดยคอมเมนต์กันดูนะครับ ไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับ วงในแมนยูอัปเดตอาการบาดเจ็บราฟาเอลวารานแหล่งข่าวระดับสูงของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ทำการยืนยันว่าราฟาเอลวารานปราการหลังฝรั่งเศสไม่ได้รับบาดเจ็บหนักอะไร คาดว่าจะพร้อมช่วยทีมได้ตามปกติอีกครั้ง หลังพ้นช่วงพักเบรกทีมชาติงวดนี้ อดีตดาวเตะเรอัลมาดริดออกสตาร์ทเป็นตัวจริงตลอด 3 เกมหลังสุดของยูไนเต็ดแต่ไม่มีชื่ออยู่ในทีมที่เจอกับเบรนท์ฟอร์ดเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา จนทำให้เป็นคู่จอห์นนี่อีแวนและแฮร์รี่แม็กควายนะครับที่ได้ลงเล่นเป็นตัวจริง เมื่อลิซานโดมาติเนสก็บาดเจ็บอยู่ก่อนแล้ว หลังเกมเมื่อวันเสาร์เอริกเทนฮากเปิดเผยว่าวารานสภาพร่างกายไม่สมบูรณ์ทำให้ไม่มีชื่อในทีม ล่าสุดแหล่งข่าวในรั้วโอลด์แทฟฟอร์ดเผยกับแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวถึงอาการของวารานว่าเป็นเพียงปัญหาเล็กน้อยเท่านั้น และไม่มีอะไรที่ต้องเป็นกังวลแต่อย่างใด คาดว่าวารานจะฟิตกลับมาลงซ้อมได้ในอีกไม่กี่วันข้างหน้า เพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับเล่นเกมพรีเมียร์ลีกนัดถัดไปที่จะพบกับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดในวันที่ 21 ตุลาคมนี้ไปต่อที่อัปเดตอาการบาดเจ็บของไตเรลมาเลเซียนะครับ มาเลเซียใกล้คัมแบ็กช่วยผีอีก 2-3 สัปดาห์ ไตเรลมาเลเซียแบ็กซ้ายของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดใกล้หายเจ็บกลับมาช่วยทีมอีกครั้งในช่วงหลังเบรกทีมชาติ มาเลเซียมีปัญหาบาดเจ็บตั้งแต่ช่วงต้นซีซั่นนะครับ และยังไม่หายเจ็บกลับมาลงเล่นในฤดูกาลนี้ได้เลย แฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ใช้ชื่ออินสตาแกรมว่าจาคอบแมนยูไนเต็ดได้อัปเดตอาการบาดเจ็บแบ็กซ้ายทีมชาติเนเธอร์แลนด์ว่าใกล้กลับมาลงสนามเร็วๆนี้ หลังได้พบเจ้าตัวที่ทางเข้าศูนย์ฝึกซ้อมแคริงตัน แฟนปีศาจแดงคนดังกล่าวเขียนแคปชั่นพร้อมรูปมาเลเซียว่ามาเลเซียจะกลับมาในอีก 2-3 สัปดาห์นี้ ขณะที่สื่อในอังกฤษคาดกันว่า อดีตแข้งเฟเยนูร์ดจะกลับมาได้เต็มถังเพื่อช่วยทัพปีศาจแดงอีกครั้งในช่วงกลางเดือนพฤศจิกายนนี้ ในฤดูกาลนี้นะครับแมนยูไนเต็ดของกุนซือเอริกเทนฮากต้องเจอปัญหาบาดเจ็บเล่นงานอย่างหนัก โดยเฉพาะตำแหน่งแบ็กซ้ายนะครับที่ลุคชอก็เดี้ยงเช่นกันทำให้หลายนัดในช่วงหลังต้องขยับโซฟิยานอัมราบาดกองกลางตัวใหม่ไปเล่นแก้ขัดแทน ส่วนนัดล่าสุดให้วิกตอร์ลินเดเลิฟลงเล่น ไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับแฮร์รี่แม็กควายตามหาพวกล้อผี บอกซีซั่นเพิ่งเริ่มต้นแฮร์รี่แม็กควายปราการหลังของแมนยูไนเต็ดประกาศตามหาคนหาย กองแช่ง ขาแซะ ที่เคยปรามาสว่าต้นสังกัดเขามีซีซั่นจบเฮแล้วตั้งแต่เนิ่นๆ โดยผ่านไป 8 นัดแรกตามหลังจ่าฝูง 8 แต้มยูไนเต็ดเล่นเกมลีกทิ้งทวนก่อนเบรกทีมชาติในเดือนตุลาคม ก็แสดงสปิริตทำประตูชัยในช่วงทดเวลาบาดเจ็บ ส่งผลให้บรรยากาศในห้องแต่งตัวของทีมปีศาจแดงนั้นคึกคักขึ้นมาทันที ฐานะหนึ่งในผู้นำทีมแฮร์รี่แม็กควายจึงเกาะกระแสกระตุ้นพวกพ้องต่อเนื่องว่าเก็บความรู้สึกดีๆนี้ไว้รอกลับมาต่อยอดเพราะฤดูกาล 2023 ถึง 2024 ยังเหลืออีก 30 matchday มันเป็นชัยชนะที่สำคัญมากๆ การเปิดปากผ่านเว็บไซต์อย่างเป็นทางการ ก็ต้องยอมรับว่าเราเริ่มต้นฤดูกาลนี้แบบเผชิญช่วงเวลาที่ยากลำบาก เราไม่ได้ผลการแข่งขันที่ต้องการ แต่อย่างที่เรียนไปซีซั่นของทีมจะเดินเครื่องจากนี้ มันน่าจะเป็นจุดเปลี่ยนแก่เราทั้งหมด ทั้งส่วนตัวหรือภาพรวมของสโมสร เคลียร์ลูกเริ่มกันเลยสำหรับผมเมื่อได้รับโอกาสลงเตะก็พร้อมแสดงผลงาน อยากบอกว่าตัวเองซ้อมหนักและรักษาความฟิตในทุกๆวัน ผมก็มีความสุขต่อการมีส่วนร่วมช่วยทีมเก็บชัยชนะแฮร์รี่แม็กไกวร์กล่าว และนี่ก็คือสรุปข่าวปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำช่วงบ่ายของวันที่ 10 ตุลาคมนะครับ ขอบคุณทุกท่านมากเลยนะครับที่รับชมรับฟังกันจนจบ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้แอดมินขอกราบสวัสดีครับ